อยากให้ทุกคนช่วยกันตะโกนดัง ๆ นะคะ
ครับครับ
อยากให้สารนี้ไปถึงผู้ใหญ่ทุกท่าน เลิกสร้างภาพ เลิกตอแหล ว่าประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยสักที ถ้าต้องให้ประชาชนออกมาเลือกตั้งแล้ว พวกมึงต้องเลือกกันอีกที ต้องโกงบ้านเมือง ต้องเหยียบหน้าเหยียบน้ำใจประชาชนแบบนี้ วันหลังไม่ต้องเลือกตั้ง พวกมึงเป็นเจ้าของประเทศไปเลย พวกมึงทำแบบนี้กับประชาชนได้ยังไง พวกกูจะจำสิ่งที่พวกมึงทำกับประชาชนในวันนี้ไว้
นี่คือน้ำตาของ ประชาชนนะครับผมพวกสวสวสสครับผมเห็นนะครับน้ำตาของประชาชนครับผม ครับ
มึงให้พวกกูเลือกตั้งทำไม พวกกูจะจำสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ไว้ พวกกูจะจำไม่ลืม กูขอให้พวกมึง
ครับ
ตายไปกับคำสาปแช่งของประชาชน ประชาชนจะจำสิ่งที่พวกมึงทำไม่ลืม และพวกกูจะขอให้ประวัติศาสตร์จารึกในสิ่งที่พวกมึงทำไว้ ให้ลูกหลานเรารู้ในสิ่งที่พวกมึงทำกับประชาชนไว้ ให้พวกมึงทำให้น้ำประชาชนเจ็บช้ำน้ำใจขนาดไหน ขอให้มึงตายไปกับคำสาปแช่งของประชาชน ให้ลูกหลานทุกคนจำวันนี้ไว้ ฝากสารต่อ ในสิ่งที่พวกประชาชนในวันนี้ไว้ด้วย
ครับนี่ฮะน้ำตาของประชาชนครับผม
พอแล้ว
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะขออนุญาต
ไอ้พวกสวสสครับ ดูไว้นะครับผม